ตอนนี้ก็ EP หนึ่งกันนะคะ ว่าด้วยเรื่องของการตั้งครรภ์ลูกคนแรกของเรา ซึ่งตอนแรกอะที่เรารู้ว่าเราอะ ตั้งครรภ์นะ คือตอนนั้นเป็นช่วงประมาณเดือนมีนา ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นท้องแรก ซึ่งเราก็เป็นคุณแม่มือใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมาก ช่วงเดือนถึงสองเดือนแรกก็ไปตรวจ แล้วก็ไปอัลตราซาวด์กับคุณหมอที่โรงพยาบาลธนบุรี เพราะว่าเออใกล้บ้านสะดวก เราก็ไปไปตรวจเช็คดูก่อน ตอนที่ไปอ่ะ ตอนนั้นก็ตื่นเต้นด้วยนะ วันนั้นเราก็อัดคลิปมาให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกัน
วันนี้ก็มา พบกับคุณหมอเนื่องจากตอนนี้เราได้ตั้งครรภ์นะคะ ครบเจ็ดวีคแล้ว ตอนนี้ที่ผ่านมาก็มีอาการบ้างนะ แบบแพ้นี่คือแบบแม่ในหน้าแดงมากเลย ตอนนี้ก็นั่งรอเรียกคิวอยู่นะคะ
ออกมาแล้ว ปรากฏว่าผลตรวจคือตอนนี้น้องอ่ะยาวหกมิล แล้วก็หัวใจอ่ะคุณหมอว่าเต้นดีมากๆเลย แล้วก็ เรื่องของแบบระหว่างประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้ายกับตอนนี้ที่น้องอยู่ในครรภ์อ่ะคือมันสัมพันธ์ไปด้วยกันก็คือเหมือนกับโตดีตามที่ เป็นไปตามเกณฑ์ทุกอย่างดีราบรื่นก็หัวใจเต้นดังขึ้นมากเลยดังขึ้นมาจากวีคที่แล้วเยอะมากเลยก็ ครั้งหน้าเนี่ยคุณหมออีกสี่วีคคุณหมอก็จะนัดมาเจาะเลือดเพื่อตรวจโครโมโซมนี่ก็คือใบที่อัลตราซาวด์มานะดูสิตัวน้องเห็นไหมเล็กมากอันนี้คืออย่างนี้คืออันนี้ตรงนี้คือถุงอาหารนะคุณหมอบอกตรงตรงนี้ก็บางๆก็คือเป็นแบบสายสะดือ สายที่จะให้อาหารจากแม่สู่ลูก ตอนนี้พอเข้าเดือนที่สามถึงเวลาช่วงเวลาที่สำคัญที่เราจะต้องฝากครรภ์กับคุณหมอแล้ว คราวนี้เราก็อัดคลิปมาเหมือนเดิม แล้วเราจะไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลอะไร แล้วก็เป็นเพราะอะไรไปติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปฝากครรภ์กัน เพราะว่าตอนนี้ก็สิบเอ็ดวีคแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปฝากครรภ์แบบจริงจังนะ คือก่อนหน้านี้เราก็ไปตรวจมาแล้วนะ ตั้งแต่รู้ว่าสงสัยว่าเราอะแบบท้องหรือเปล่านะอะไรเงี้ย เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลธนบุรีแถวบ้านก็ไปตรวจตอนประมาณห้าวีคก็ตรวจพัฒนาการมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ประมาณหกวีคเจ็ดวีคก็ไปตรวจตลอด ตรวจหัวใจน้อง ตรวจดูขนาดตัวน้อง ก็คุณหมอก็บอกว่าโอเคทุกอย่างปกติตามเกณฑ์หมดเลย แต่คราวนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบบไปฝากครรภ์ เราก็เลยศึกษาหาข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจเลือกมาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เพราะว่าเราดูแล้วแหละว่าทีมแพทย์อะไรอย่างเงี้ย คือเขามีความเชี่ยวชาญ เพราะว่า ใจในใจเราอะคือเราก็อยากจะคลอดแบบธรรมชาติด้วยซึ่งเราเราเรากลัวการผ่าตัดมากก็เลยมาที่นี่แต่ตอนนี้เราแวะพักทานข้าวก่อนเติมพลังกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้วันอาทิตย์ที่แปดพฤษภามีนัดกับคุณหมอนพดลที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็คือว่าเรามีนัดมาฝากครรภ์กันซึ่งตอนนี้ก็สิบสัปดาห์กว่าๆแบบกว่าแบบปลายมากคือ วันพรุ่งนี้ จะครบสิบเอ็ดสัปดาห์เมื่อกี้นี้ก็ไปคุยพบกับคุณหมอเป็นครั้งแรกเนาะคุณหมอนพดลคบเป็นครั้งแรกก็คุยเรียบร้อยแล้วก็คุณหมอก็วางแผนคร่าวๆนะในช่วงนี้ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเจาะเลือดไปก่อนนะคะแล้วก็ทีนี้ก็วันนี้ก็จะมาอัลตราซาวด์ดูน้องว่าเป็นยังไงบ้างก็คือเหมือนกับ อารมณ์เหมือนเราขอหมอแหละเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ได้อัลตราซาวด์มาแล้วประมาณเดือนนึงอะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้เราแบบไม่รู้สึกอะไรเลยแบบอาการแบบเหมือนคนปกติมากอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่ามันมาดูน้องกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็คงจะไปเจาะเลือดเจาะเลือดเพื่อจะตรวจแบบดาวซินโดรมอะไรต่างๆแล้วก็เราก็มีผลที่เราเคยตรวจสุขภาพเราอะมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ให้คุณหมอไปคุณหมอก็แนบไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวตอนนี้นอนรอคุณหมอก่อนนะสบายๆรีแลกซ์
ดิ้นไปดิ้นมาเห็นไหม
ตายแล้ว <laughs> ตัวใหญ่มากเลยว่ะคุณหมอ
ลูกโอเคเลย นี่คุณโชคดีนะเห็นเขาขยับมีแขนมีขา หัวถึงก้นนะสี่เซน
อืมอันนี้ขนาดปกติไหมคะคุณหมอ
ก็ปกติอะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับผม
เมื่อกี้ก็อัลตราซาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคือแบบตื่นเต้นมากเลยคือแบบว่าตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยคือแบบเราไม่ได้อัลตราซาวด์มาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมเมื่อกี้นี้คือแบบเห็นเป็นหัวเป็นตัวเป็นแขนเป็นขาแล้วแบบขยับใหญ่เลยคือแบบน้ำตาจะไหลแล้วก็คือแบบว่าทีนี้เดี๋ยวก็ให้ออกมานั่งรอข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวไปห้องแลบกันไปเจาะเลือดนะแล้วก็อีกสองอาทิตย์ก็จะรู้ผลก็เดี๋ยวคุณหมออาจจะโทรแจ้งหรือว่าเราอาจจะโทรมาถามก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาอีกทีนึงแต่ก็รู้สึกแบบว่า <laughs> แบบว่าน้องอยู่ในท้องคือแบบคือเพราะว่าตอนนี้คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลยไม่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอไปอัลตราซาวด์คือแบบเห็นแบบ ชัดแบบดูแบบตัวใหญ่ขึ้นแบบแบบว่าเปลี่ยนแปลงแบบจาก เมื่อที่ผ่านๆมาเยอะมาก ก็รู้สึกแบบว่าโอเคคุณหมอบอกโอเคเลย ก็เดี๋ยวไปเจาะเลือดกันที่จะไปเจาะเลือดเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวจะไปตรวจดูหาค่าว่าเออจะมีแบบภาวะเป็นดาวน์ซินโดรมไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีภาวะความเสี่ยงในโรคต่างๆไหมประมาณนี้เนาะด้วยแบบคุณแม่อายุก็ประมาณสามสิบห้าแล้วแต่คุณหมอก็แบบ บอกว่าจริงๆอะตามทางการแพทย์อะมันก็เสี่ยงน้อยอยู่แต่ว่าแต่มันก็เสี่ยงแหละเราก็ควรที่จะ เจาะเลือดเนาะเพราะว่าแบบทุกวันนี้แบบวิวัฒนาการสมัยใหม่แล้วเราก็ควรที่จะทำให้มันเรียบร้อยไปหมดเลยเราก็จะได้แบบสบายใจ นี่เสร็จแล้วนะ ไปเจาะเลือดมา ใช้เลือดเยอะมากเลยค่ะ แบบว่าอย่างเงี้ยสองอันเงี้ยคือเยอะมากๆ แต่ว่าพยาบาลบอกว่าเลือดเราอะพุ่งดีมากมันก็เลยเร็วแล้วก็เต็มเร็ว แต่ก็เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์ก็จะรู้ผล เดี๋ยวเราโทรมาที่โรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนแจ้งผลนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ที่สำคัญ ก็จะรู้แล้วว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน
หลังจากนี้ก็รอประมาณอีกสองสัปดาห์ เราก็จะมาลุ้นกันว่าลูกของเราจะเป็นเพศอะไร ผลตรวจโครโมโซมน้องจะแข็งแรงสมบูรณ์ไหม มีโอกาสเป็นดาวไหม อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีการจัดงานเฉลยเพศของน้องที่บ้านเรา ซึ่งแบบเป็นงานเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่น ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกัน อี พี หน้านะคะ อี พี ที่สอง ฝากติดตามด้วยค่ะ